นะคะเห็นไปเยี่ยมมา
ครับพี่หนิงอาการปลอดภัยนะครับผมไปเยี่ยมมาเมื่อคืนแล้วก็ คือตูมยังไม่ได้คุยกับทางหมอนะครับแต่ว่าอาการส่วนใหญ่น่าจะมาจากภาวะการพักผ่อนน้อยพี่หนิงพักผ่อนน้อยมากๆครับแล้วก็น่าจะลืมกินข้าวกินปลาแล้วก็บวกกับมีอาการเครียดสะสมก็เลยได้ admit ครับผม
เท่าที่ได้คุยเป็นยังไงบ้างคะหนิงตอนเนี้ย
ก็ดีขึ้นตามลำดับครับดีขึ้นตามลำดับ
เพราะเห็นเพื่อนๆไปเยี่ยมไปอะไรกันเยอะเลย
ไปเยี่ยมให้กำลังใจเยอะเลย
คือจริงๆมันคือจริงๆเราไม่ได้ตั้งใจบุกไปเยี่ยมในวันแรกหรอกเพราะว่าทุกๆครั้งเวลาที่มีใครในแก๊งเข้าโรงพยาบาลเราจะปล่อยสักวันสองวันให้เขาได้พักผ่อนอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเผอิญเมื่อวานนะครับ plan จริงๆอ่ะก็คือ ทางคุณชายณัฐวีเขาจัด เซอร์ไพรส์เป็นแบบเป็น birthday party เล็กๆให้พี่หนิงคือจะจัดรวมเลยมีของคุณตองภัครมัยกับคุณหนิงจัดรวมกันเพราะว่าเกิดใกล้ๆกันใช่ไหมครับก็เลยไปแบบ book ร้านอาหารไว้แล้วแล้วก็จัด catering มีต้นไม้ดอกไม้10 ดาวเรียบร้อยแล้วปรากฏว่าพอพี่แนนโทรแจ้งว่าพี่หนิงเข้าโรงพยาบาลด่วน admit ก็เลยต้องยก decoration ต่างๆที่งานปาร์ตี้มาจัดในห้องโรงพยาบาลแทนมันเลยกลายเป็นเมื่อวานเหมือนงานใหญ่ที่โรงพยาบาลแต่จริงๆมันคือเรา plan birthday dinner ไว้แล้วเท่านั้นเองครับเป็นการเปลี่ยนแบบกระทันหัน
สถานที่
คือบอกพี่หนิงแล้วว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ไหนเราจะไปหาครับ
เออ เออแล้วต้องอยู่โรงพยาบาลอีกกี่วันนะคะ
โอ้อันนี้ตุ้มไม่ทราบนะครับน่าจะถ้าเกิดอาการดีขึ้นแล้วตุ้มคิดว่าพรุ่งนี้น่าจะได้ออกนะครับถ้าเกิดไม่มีอะไรผิดพลาด
พี่ตูนพี่หนิง
อ๋อคืนนี้ออกครับคืนนี้
อ๋อคืนนี้ออก
พี่ห นิงเขาเข้าโรงพยาบาลด้วยจากอาการเป็นยังไงก่อนนะครับถึงได้เข้าโรงพยาบาล
เรื่องไทม์ไลน์การเข้าโรงพยาบาลตูมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ตูมก็เลยไม่รู้ว่ายังไงแต่ว่าคนส่งก็คือน่าจะเป็นทางคนในครอบครัวคือทางพี่แนนนะครับอาการก็น่าจะเป็นเรื่องของส่วนตัวด้วยอะไรมาด้วยเครียดสะสมด้วยจริงๆพี่หนิงพักผ่อนน้อยมากๆจริงๆครับทุกคน ครับผม
อย่างโพสต์ที่น้องสาวโพสต์หลายคนก็จะตีความไปว่าแบบพี่หนิงน่าจะ
เพราะว่า เกิดจากปัญหาเรื่องนั้นหรือเปล่า
ใน
เรื่อง
เครียดเรื่องนั้นหรือ
ครอบครัวอะไรหรือ
ครอบครัวเรื่อง
เปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เปล่า
เราพอจะทราบอะไร บ้างไหมหรือว่า
หรือพูดอะไรได้บ้างไหม
เออตูมอยากพูดให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะได้นะครับแต่ว่า อันดับแรกคือตูมเป็นคนนอกเลยจริงๆตูมเป็นแค่น้องพี่หนิงนะครับตูมไม่ใช่คนในครอบครัวเขาเลยตูมก็เลยไม่รู้ว่า detail รายละเอียดในครอบครัวเป็นยังไงก็เลยคิดว่าทุกอย่างยึดตามที่พี่แนนน้องพี่หนิงโพสต์เลยดีกว่าแต่ส่วนตัวแล้วเรามีหน้าที่แค่ให้กำลังใจพี่เราเท่านั้นเลยครับ
แสดงว่าตอนเจอกันเราก็ไม่ได้มีการให้กำลังใจเรื่องนี้หรือว่าพูดคุยกันเรื่องนี้เลยใช่ไหมคะเรื่องที่แนนโพสต์
ก็มีบ้างนิดหน่อยครับแต่จะบอกไม่มีเลยก็ดูเหมือนโกหกก็มีบ้างนิดหน่อยแต่ว่าแค่ ตุ้มอยากให้พี่หนิงยิ้มเยอะๆอ่ะตุ้มว่าของขวัญวันเกิดที่ดีที่สุดคือรอยยิ้มและความสุข ครับ
เราเป็นห่วงเขาไหมคะกับ
สุดใจครับวันที่ตูมแบบนอนติดเตียงอยู่ที่โรงพยาบาลวันที่ตูมต้องการกำลังใจพี่หนิงคือคนที่โทรมาหาตูมทุกวันในวอร์ด ICU พี่หนิงคือคนที่ส่งหนังสือสวดมนต์มาให้ตูมพี่หนิงคือคนที่เขาแบบแม้กระทั่งวันที่เราบวชเขายังเป็นแม่งานเพราะฉะนั้นแล้วมันไม่มีเหตุผลอะไรที่ตูมจะไม่ปกป้องและดูแลเคียงข้างเขาเป็นเรื่องปกติที่พี่น้องทำกันในวงการเลยครับเพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องห่วงอยากบอกพี่หนิงจะบอกต่อหน้าแล้วก็บอกกับสื่อเลยว่าไม่ว่าจะอะไรก็ตามตูมยังคงเป็นตูมที่พี่หันมาเมื่อไหร่ก็ยังเจออยู่เสมอครับ
ปกติมีปรึกษาอะไรกันให้กำลังใจกันอยู่บ่อยๆไหมเอ่ย
บ่อยครับช่วงหลังๆบ่อยครับเพราะว่าอย่างที่ทุกคนทราบว่าพี่หนิงเขาก็เพิ่งจะมีเรื่องราวใช่ไหมครับก็เลยหลังๆคุยกันเยอะขึ้นแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วตูจะพยายามไม่คุยเรื่องส่วนตัวตูจะไปคุยเรื่องช้อปปิ้งยังไงแต่งตัวยังไงอะไรอย่างเงี้ยอยากให้พี่เราสวยๆยิ้มไปเยอะๆอย่างเงี้ยครับ
ก็ให้กำลังใจกันเสมอเนาะ
ครับคือโชคดีด้วยครับจริงๆตูมโชคดีที่ตูมมีโอกาสได้มาอยู่ในแก๊งของพี่ๆเขาได้เห็นแก๊งพี่อ้ำพี่หนิงพี่ชายอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเขา treat กันแบบเป็นเหมือนแบบเขาอยู่กันมาตั้งแต่เด็กๆอะครับแล้วเราเพิ่งเป็นน้องใหม่ที่เพิ่งเข้าไปเราได้เห็นมิตรภาพของเขาเราก็รู้สึกตูมโชคดีดีกว่าครับที่มีโอกาสได้เข้าไปสัมผัสมิตรภาพในกลุ่มนั้นแล้วก็ตูมก็เชื่อว่าในกลุ่มทุกคนนะครับให้พี่หนิงรู้ไว้เลยว่าไม่มีใครในกลุ่มรู้สึกว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นมันเป็นแบบภาระของพวกเราทุกคนพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างบีบมือแล้วก็ให้กำลังใจพี่หนิงอย่าง 100% แน่นอนครับ
แสดงว่าเราก็เอาใจช่วยเรื่องนี้มาตลอดให้เขาผ่านให้ได้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นใช่ไหมคะ
ตุมเชื่อว่าปัญหาส่วนตัวและปัญหาในครอบครัวของทุกๆคนน่ะมันหนักแน่ๆแม้กระทั่งครอบครัวตุมเองตุมยังมีเลยอ่ะเพราะฉะนั้นแล้ว คนที่อยู่เป็นเพื่อนนะครับเรามีหน้าที่ที่จะ ให้เขายิ้มออกและแบ่งเบาเขาเท่านั้นแต่ว่าในเรื่องของ process เรื่องปัญหา มันไม่มีใครแก้ใครได้ทุกคนต้องแก้ด้วยตัวเองครับ
โอเคขอบ